กับวันนี้นะครับ Sanha on Tour ก็จะพามาเที่ยวคาเฟ่ที่อยุธยานะครับ ก็คาเฟ่แห่งนี้ก็มีชื่อว่าลักนาคาเฟ่นะครับ สำหรับบรรยากาศในคาเฟ่แห่งนี้ก็ให้รู้สึกถึงความเป็นรัก รักที่หมายถึงอนุรักษ์นะครับ เพราะวัสดุส่วนใหญ่จะใช้วัสดุที่มาจากธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นไม้ไผ่ ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีวิวเป็นทุ่งนาแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาที่นี่ก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แวะเวียนกันเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะมีส่วนอาหาร ส่วนให้นั่งกิน มีทั้ง เครื่องดื่มต่างๆนะครับ แล้วก็อาหารต่างๆ ก็สามารถชักสั่งได้เลยนะครับ แต่เรื่องราคาอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้สั่งกินเนาะ ผมก็แค่อยากจะมานั่งชิวๆก็สั่งแค่เป็นเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมีที่นั่งเป็นซุ้มนั่งนะครับ ให้เราสามารถเช่านั่งได้ ก็อยู่ในราคาเรทหลักร้อยนี่แหละครับ 300 ประมาณนี้แหละครับ รวมทั้งเครื่องดื่มด้วยแล้วครับ ก็มีฟรีน้ำ2แก้วเนี่ยนั่งเป็นซุ้มอย่างนี้นะครับ ก็วิวจะเป็นวิวทุ่งนาลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ สามารถนั่งได้ทั้งวัน แต่ว่าเราเช่าแล้วนั่งได้แค่ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีสะพานไม้เป็น ระแนงไม้ไผ่เป็นวิวให้เราถ่ายรูปกันเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีรถไฟให้เราได้นั่ง สามารถนั่งได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กเลยนะครับ สำหรับค่าตั๋วก็อยู่ที่ 35 บาท หรือไม่ก็แล้วแต่วันแล้วครับ ว่าวันที่เราไปจะมีโปรแบบไหนนะครับสำหรับวันที่ผมไปก็จะมีโปร 35 บาทต่อท่านนะครับ ก็สามารถนั่งชมวิวอีก รูปแบบหนึ่งในคาเฟ่เลยนะครับ นั่งชมรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็วนหนึ่งรอบ นะครับ ในคาเฟ่นี้ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ มีกองฟาง มีทั้งเป็นแบบฉากให้นั่งสวีท มีป้าย มีจุดให้เช็คอิน นี่นะครับก็นี่ก็เป็นภาพมุมสูงของคาเฟ่แห่งนี้นะครับ นี่ก็นั่งจิบชาเขียวอยู่ที่อยุธยาดีๆ ก็มาถึงหัวหินนะครับ โผล่มายันหัวหินได้ไงก็ไม่รู้นะครับ นั่งรถไฟมายันหัวหินเลยนะครับ นี่แหละครับลักนา อยุธยา ข้ามแม่น้ำแควด้วยครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควก็มี บรรยากาศดีครับ ลมพัดเย็นสบาย ใครที่จะเดินทางมาก็สามารถปักหมุดมาตามชื่อคาเฟ่ได้เลยนะครับ ลักนาคาเฟ่อยุธยาเดินทางมาสะดวกสบายครับ เดินทางไม่ง่าย แป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ จากกรุงเทพไม่ไกล